ไม่ผิดหวังจริงนี่ดู ร้านลาบท่าข้ามนะครับ
ลาบลูก
เมืองเทิงครับหืม โอ้โห
อืม
เต็ก เน่นเงาโอ้ยสุดยอด ถ้าสมมติเราซื้อที่ตรงนี้นะครับ สามารถทำศาลาลงไปกลางน้ำนะ แล้วก็ตกปลาหรืออยู่ตรงนี้มันจะเย็นมากเลยไม่ร้อนเลยนะครับ มาแล้วครับ กลับมาจากเชียงใหม่น้อยสวัสดีน้อยเบิ่มครับ
สวัสดีครับลุงเด่น
โอ้ถือเอกสารยังเป็นล่ำเป็นสันมาได้นี่
อ๋อ วันนี้เรามาพอที่
โอ้เอกสารดูไม่ได้
อ๋อฮะดูได้ไม่ใช่อันนี้อันนี้
ไม่ได้มันมีได้เลยขี้
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เราซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ให้ดูหลัง
อืม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะให้วันนี้เรามากันที่บ้านท่าข้ามอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
บ้านท่าข้าม ตำบลเหงา
ลุงเด่นไปช่วยน้ำท่วมมาโอ้โหเพิ่งกลับมาถึงน้อยก็บินตรงมาจากระยอง
ว่าจะว่าจะ
มามาเป็นกำลังใจให้คนเชียงใหม่เนาะ
ว่าว่าจะไปลงเชียงใหม่แล้วไม่ทัน
ครับ
<laughs> ก็เลยนี่เลยมาเชียงรายเลย
เออวันนี้ใครอยากได้ที่อยู่แถวอำเภอเทิงนะใกล้ภูชี้ฟ้า
ไหนภูชี้ฟ้าชี้ดินั่นเลยตรงนั้นเลย
เนี่ย ครับ
ตรงนั้นเลยนะภูชี้ฟ้านะ
ใกล้ภูชี้ฟ้าใกล้อำเภอเชียงคำ
ครับ
จังหวัดพะเยาใกล้อำเภอเทิงจังหวัด
อืม
เชียงรายนะ
แล้วน้ำเอาน้ำท่วมไหมครับตรงนี้ลุงเด่น
ไม่ท่วมครับ
การันตีใช่ไหมอ๋อลุงเด่นการันตีนะ
การันตีการันตี ใกล้ด่านลาวใครจะไปเมืองแขวงไซยบุรีเนี่ยขับรถไปครึ่งชั่วโมง
บ้านฮวก
บ้านฮวก
ด่านด่านบ้านฮวกตรงทางทางเลี้ยวทางเข้าเลย
ไปครึ่งชั่วโมงถึง
อืม
นะ ที่ติดถนนสี่เลน
สี่เลน
ติดเนี่ยถนนสี่เลนเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะพาไปดู
สี่เลน ครับ
ถนนสี่เลนติดแม่น้ำ
ครับ ติดติดลำห้วยเนี่ยนี่
ติดลำห้วย
โฉนด
ครับ
นี่นะครับนี่ติดถนนสี่เลนติดลำห้วย
อ่า ใครอยากได้ไม่ผ่านนายหน้าราคาหลักแสน
ไม่ผ่าน ราคาหลักแสนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวก็แล้วกันเดี๋ยวพาไปดู
หาซื้อยากแถวเนี้ย เออก่อนอื่นเลย
เดี๋ยวพาไปดู
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับ
นะ
ใกล้ๆอยู่ใกล้กับนี่เลยถ้ามาหาที่นะ
เออถ้าใครมาดูใครมาซื้อที่ตรงนี้นะ
นี่นะ พิกัดนี่นะ ลาบ
ได้กินลาบด้วย
ลาบลู่
เออลาบลูก
ฮะ
มาดูหน่อยสิ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เจ้าของร้านมาอยู่นี่กันมาได้ดันมาก่อนเนี่ยสวัสดีครับมากินลาบครับ
มีก๋วยเตี๋ยวก็มี โอ้ อ่า
โอ้อันนี้ของโปรแล้วเนี่ย
โอ้ หมอหมอโอ้ ต้องมีไฟ
ดูดูดู
อะไรอย่างคอหมูย่างเหมือนกันครับนี่
ใส่ย่างคอหมูย่างนี่งี้เลยอ
อืม สุดยอดสุดยอดขอืไม้ผมเปิดแล้วเนาะ
ม เปิดละ
เปิดเรียบร้อยนะโอ้
อืม
ขอพอเลยนี่เองเลย สักสักม้วนเนาะ ไส้ย่างเนี่ยแล้วก็ย่างรวมย่างรวม
ร้านนี้เขาเน้นว่าลู่เหรอน้อย
อ๋อ
ลู่เออลาบลู่
เออลาบลูกต้องต้องมีลูกนะแบบนี้ต้องมีลูก
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ เนาะ บ้านนี้พี่ใครซื้อที่ตรงนี้นะถ้าเพื่อนฝูงมาหานะเดินมานะ เดินมาจากที่ไม่ต้องขับรถมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง
จริงๆนะบอกไว้เลยที่แปลงนี้ผมผมเนี่ยก็ซื้อไว้นานแล้วพอสมควรหลายหลายเดือนนั่นแหละนาน
อ่า อืมอืม
ก็คิดว่าจะยังไม่ยังไม่อยากจะขายตอนแรกนะ
อืม
ยังตอนแรกยังยังไม่อยากจะขายจะชวนลุงเด่นตอนนี้ร้อนร้อนร้อนมากร้อนเงิน
ตอนนี้ร้อนเลยไง
แต่ไม่ได้ว่าขายที่น้ำท่วมเอาที่น้ำท่วมมาขายนะรับประกัน
คือคือก่อนต้อนจะซื้อที่มาถามร้านลาบนี่ก่อนก่อนจะซื้อที่มากินลาบนี่ก่อนแล้วก็ถามเขาว่าท่วมไม่ท่วม
ลานเปอร์เซ็นต์ละล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ่ะ อ่าอ่าท่วมไม่ท่วม
ถามชาว
ถามพ่อหลวงถามพ่อหลวงถามพ่อหลวง
อ่า ครับ
ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านพ่อหลวงถามพ่อหลวง
ใกล้ภูชี้ฟ้าไป มาสั่งเลย
ไม่ท่วม
มาแล้วครับสวัสดีครับ
เจ้า
ชื่อร้านอย่างไรครับนี่พี่
ร้านลาบบ้านท่าข้ามเจ้า
ร้านลาบบ้านท่าข้ามเมื่อกี้มีคนชี้เป้าเรามาบอกว่าที่แรกว่าจะไปกินข้าวในอำเภอเทิงเขาบอกว่าอุ้ยร้านนี้เด็ดไส้ย่างหมูย่างแบบงามๆพี่ชื่อพี่อย่างไรครับ
ปีรุนเจ้า
พี่ลุ้นเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เจ้า เปิดมานี่ได้เจ็ดแปดปีแล้วเจ้า
อ๋อพี่ลุ้นอยากได้ตีไว้ขายลาบหน่อยก็ผม
โอ้โหปีเอาแต่ละกันเนาะ
ว้าว <laughs>
ตอนนี้นี่ก็มีแล้วแหละเจ้า
มีนักเยอะเนาะอ๋อแต่ว่าถ้าเป็น
เจ้า
เอฟ ซี ผมตัวมานี่มากินลาบมีเหมาะเนาะ
เจ้า
มานี่ไผ่มาเลยต้องสั่งเมนูหน่อยครับนี่
ส่วนมากจะเป็นหมูย่างลาบลู่เจ้า
โอ้โหรถมาเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรถเดี๋ยว ต้องรีบสั่งก่อนเดี๋ยวเราจะได้คิวช้าเขาว่าลูกกับลำมันก็
เจ้าลองชิมพอเนาะ
ต้องมีลูก
เอาลูก
ลูลู
ลาบควายครับ
เจ้าลาบขม
ลาบควาย
ก็ย่างแหละต้องมีอ่ะ
ย่างรวม
ย่างรวม
เจ้าย่าง
มีแป้งนมด้วยครับ
บะหมี่เจ้าจะเป็น
อ่าย่างรวม
ย่างรวมคอหมูเจ้า
จ้ะแล้ว
เอาย่างรวม
หมูย่าง
แกงอ่อมหรือต้มขมดี
เป็นต้มขมต้มแซ่บเจ้า
อ่า
ต้มขมต้มแซ่บอะไร
ต้มผมต้มผม
ต้มขม
เจ้าเป็นเนื้อนะเจ้า
อืมครับ เอาสองคนนะเอาสี่อย่าง ครับเดี๋ยวขอดูเวลาโซะลาบสักหน่อยกัน
อ๋อ
โอเคโอเค มาถึงตอนเที่ยงพอดีครับก็ ดีเลยนะมาถึงตอนเที่ยงก็ พอดีแหละเคยขับรถผ่านอยู่เวลาจะไปจะไปเที่ยวลาวจะไปด่านบ้านห่วงเนี่ยก็ต้องขับรถผ่านผ่านหมู่บ้านนี้นะครับ จากจากนี่ไปหน้าด่านประมาณกี่กิโลครับพี่บ้านห่วง สามสิบสามสิบนาทีถึงเนาะ เคยไปก็ครับด่านบ้านห่วง ถึงเนาะครับก็ไม่ไกล หรือว่าผมจะไปไปน่านถนนเส้นนี้คนเชียงรายจะไปน่านก็ต้องผ่านถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้นนี้ก็คือ ไปได้หลายจุดไปไปพะเยาก็ได้จะไปเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ ก็ต้องผ่านเส้นนี้หมดอะถ้าจะไปจังหวัดน่านนะมันจะใกล้ครับอ่าผ่านจะไปภูชีฟ้า ก็ก็ใกล้ถนนเส้นนี้แล้วเป็นถนนสี่เลนถนนขับดีเวลาผมไป ห้วยโกนก็มาทางนี้แหละเวลาจะไปหลวงพระบางนะครับก็ต้องมาผ่านผ่านเส้นนี้ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนสาย สายหลักที่จะไป จะไปน่านจะไป อำเภอทางนู้นอ่ะนะเดี๋ยว ไปรอกินข้าวกันไป ถ้าแถวในเมืองตอนนี้ร้านลาบอันนี้น่ะน้อย
ฮะ
ถ้าแถวในเมืองตอนนี้ร้านลาบไม่ค่อยเปิดนะน้ำท่วมหมดนะในตัวเมือง
อ่าเออ ขาดตลาดร้านลาบขาดตลาด
คนในเมืองนะมันต้องมาหากินลาบต่างอำเภอนะตอนนี้
ร้านลาบขาดตลาดนะ
ป้าไหลก็ยังไม่เปิด
อืมกระทบเยอะเนาะอะไรเนาะ
อ่าร้านลาบดังๆหลายๆร้านก็ยังไม่เปิดครับเอาผักให้พี่หน่อยนึง รู้สึกจะหิวมีลูกด้วยนะ ผักกาดกินผักกาดกินเอาผักกาดกินเลยโอ้เนี่ย
เออ
ที่นี่เขาผักแบบบุฟเฟ่เหมือนปลาไหลเลยนะนี่ให้เลือกเลยว่าจะเอาอะไรจะเอาถั่วจะเอาผักอะไรก็
ปลูกเองเนาะ อืม
เลือกเอาเอง กินข้าวแป๊บหนึ่งเผื่อ
อยู่ใกล้ๆอ่ะอยู่ใกล้ๆร้านเลยอ่ะเดินมาพี่อ่ะ
พี่ๆนะนะ พี่ๆนะนะ ครับ อยากแบบเกษียณมาอยากมาอยู่ทางเหนืออยากมาอยู่เชียงรายอย่างนี้นะ ทำเลดีตรงเนี้ยน้ำไม่ท่วมแน่นอนแล้วก็
ครับ ครับ
ตอนหน้าหนาวอากาศจะดีมากที่นี่หนาวเลยแหละบอกให้ก่อน
ครับ อืมมุมนี่เลยเนี่ยนี่ผมชี้เนี่ย
จะไปแคมปิ้งภูชีฟ้าก็
เนี่ย ตรงนี้เลยมุมเนี่ยภูชีฟ้านะแต่ทางขึ้นมันอยู่ตรงนี้ตรง
มันจะมีทางแยกเนี่ยนะครับ
แยกทางแยก หนึ่งกิโลทางแยกขึ้นภูชีฟ้าหนึ่งกิโล
น้ำตกภูซางก็ไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
อ่าทางแยก
อ่า
ทางเข้าอ่ะสามประมาณสามกิโล
ครับ
ภูภูฟางภูซางภูซาง
น้ำตกภูซางก็ไปทางนี้ครับจะไปขึ้นผาตั้งก็ไปทางนี้ใกล้เลยอ่ะ
ครับ
ใครอยากได้นะเดี๋ยวพาไปดูกินข้าวก่อนอดใจนิดนิดนึง มาแล้วครับผมโอ้โห
ว้าวว้าว
โอ้ลูถ้วยใหญ่เนาะ
ฮะ
ร้านนี้ไม่ธรรมดานะ
เออครับช่วย
นี่ต้มขม
เออ ต้องผมต้องผม
โอ้น่ากินเนาะ นี่ลูโอ้โหแล้วชามใหญ่เลยอะกี่กี่บาทครับเนี่ยลูกนี่
รู้
เจ็ดสิบเจ้า
โอ้โห
เจ็ดสิบบาทโอ้นี่ย่างรวมแบบ
ยังยังรวมหม้อหม้อหม้อ
จ้ะเดี๋ยวลาบครับเนาะ
โอ้
นี่ดูเอ่อเนื้อย่างเขาย่างแบบพิถีพิถันมากเลยสีสวยๆนี่นะอืม นี่แล้วก็ดู
มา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 
ต้มขมหน่อย
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำกับจานแบ่งมา
จ้ะนี่ดูต้มขมเขาหน่อย
อืม เอาน้ำกับจานแบ่งก่อน
นี่ ต้มขมก็แบบ เหมือนเนื้อวัวบ้านอ่ะเงี้ยมีเอ็นแก้วอย่างเงี้ยนะตอนเที่ยงเที่ยงหิวข้าวหิวข้าวพอดีครับนี่เลย แล้วก็นี่เลย ของกินอยู่ที่คนมักครับไผ่มักกับกินเนอร์นี่นะ ลูหมูครับอ่า นี่เลย ปลาโทกับข้าวเหนียว นี่แจ่วเขา นะดูสีหน้าแจ่วหน่อย แจ่วนี่เอากินกับ แจ่วข้าวคั่วแจ่วพริกป่นนี่มีข้าวคั่วหอมๆครับมีน้ำมะขามเปียกหน่อยๆนี่เลยแล้วก็ เวลาเอาหมูย่างเนี่ยโอ้ได้ได้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องครับนี่ มาแล้วโอ้โห โอ้ลาบนี่ลาบน่ากินมาก
ว้าว มามา
เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้นี่มีลูกมีกะทิมีกระเทียมดองแล้วก็มีมีกรอบ
อ๋อ ข้าวเหนียวสั่งเรียบร้อยแล้ว อ๋ออันนี้เครื่องเคียงเหรอ
โอ้จัดเต็มครับ โอ้ไม่ผิดหวังจริงนี่ดู ร้านลาบท่าข้ามนะครับเมืองเทิงครับหืมลาบนี่แบบเนื้อแบบฉ่ำๆนะ
ลาบคือ
หอมกลิ่นเครื่องเทศเดี๋ยวลองชิมกันดู โอ้ยตายละ
มาเอาอย่างไรก่อนดี
เดี๋ยวผมจะไปนั่งฟังน้อยฝั่งน้อยนั่นแหละ
มา
ดูกับข้าวเราวันนี้ครับ มา น้อยนี่คนเชียงรายเดิมนะแต่ว่าไปอยู่ระยองนะอยู่นู่นก็กินอาหารทะเลกินอาหารนั้นไป
ระยอง
นานๆจะได้กลับมากิน ข้าวที่บ้านอืมกินแบบบ้านๆเอาข้าวเหนียวกุ้ยเลยเนี่ยกินหมดเลยเนาะ
เอาข้าวเหนียวคุยนะ
องค์เขาลงควายนอนน้อย เอาเขาลงเขาลงยังไง
ยังไงล่ะ
ยังไง <laughs> สมอยาก
ยังไงล่ะมันก็
อืม
มาดูนะครับ
องค์เขาลง
มือผมล้างกันเรียบร้อย
องค์เขาลงกัน
อืม โอ้นี่ไงไอเนี่ยผมชอบ
เออเอาเครื่องในให้หน่อย
โอ้ผมมือแดงนะแต่ว่ามือผมล้างเรียบร้อยละ
เออหัว หัวไม่มือบะแดงเหมือนมีแห้งยางแล้ว
อ๋อมือมีแห้งอย่างล่ะ
องค์เขาลงก่อนเออ
โอ้ผมจะ ยัดเข้าปากอย่างกันเนี่ย
จับโอ๊ตเอาโอ๊ตเอา
อืม
อืมเอาเลย โอ้โห
อืม
เต็ก เน้นเงาโอ้ยสุดยอดเลยเป็นตาแซ่บบอพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ทั้งลาบทั้งต้มครับมามากินข้าวด้วยกัน มา ถึงเวลาแล้วครับ
สุดยอดละอืม
โอ้โห ลาบซา
เหมาะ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 
ย่างลำบ่
เอาล้ำล้ำล้ำได้อะติดใจเลยวะ ขมจำลอมสำหรับผมนะผมผมว่าเหมาะ
กี่โมงเนี่ยโอ้เที่ยงเที่ยงสี่สิบครับ
เที่ยงเที่ยงมาดิ เนี่ยขมจอมลอมเหมาะ
เอาเดี๋ยวจะเต็กกับเนอเอาแบบองค์คลงควายนอน
อ๋อคิดว่าคิดว่าล้ำเลยนะแบบหรือว่าไม่ได้กินน้ำเนี่ย
แล้วได้เยอะเลยเนาะ ได้เยอะนะ เนี่ย เปลี่ยนมือหน่อยสิ
อ๋อ
น้อยใจเข้าไป
อืม
เต็กเลยอ่ะ
เมาะเมาะ ต้มขมกับเหมาะแซ่บ อืม
เอาหัวมือมาแดงมีแห้งยาง
ต้มขมกับแซ่บ
มาเนอะหัวมือมาแดงมีแห้งยางเลย
อ่ะต้มขมมาแซ่บนะ
อืม
เหมาะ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 
อืม
เหมาะเหมาะอ่ะดึงว่าละ อืม
อืมนุ่มมาก อืม
ต้มขมกับเปยดิ อร่อยครับอร่อย
อืมครับ อืมแบบมากเลย
สงสัยจะได้ขายที่มั้งมื้อนี้ผมเลี้ยงลุงเด่นนะลุงเด่น
อืม
เลี้ยงไม่ก่อนนะ
จะเปลี่ยนนะก้า ถ้ามาส่งอ่ะ
<laughs> เอออันนี้ร้องหมาด้วยกัน
อืม
เดี๋ยวถ้าได้ขายอีกนะ ปิดร้านเลยนะเหมามื้อนี้ <laughs> อืมลุงเด่นมาโปรโมทให้
สวยแปลงนี้สวยแบบใครอยากแบบ
เสียดายเอาบอกตรงๆจริงๆเสียดายคืออยากเก็บไว้ทำบ้านต่างอากาศ
เดี๋ยวต้อง
ที่ซื้อนี่ตรงนี้นะเขามาเขามาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนหลังบ้านคือแบบถ้าใครทำศาลาเล็กๆนะแบบโคตรชิลอ่ะแล้วมีต้นไผ่ด้วยสวยมาก มาเนี่ยครับ เอฟ ซี มา
เดี๋ยวเดือนหน้าจะเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับ
อืม
เรากะว่าคงจะมาทำอีกคลิปนึงอยู่อาจจะมีเนี่ยร้านลาบท่าข้าม อี พี สองเพราะว่าผมจะมีแผนไว้จะถมดิน
อืม อืม
ก็คือจะขายกับลูกค้านี่ก็คือจะถมดินให้เลย ถมดินปรับที่ให้
วันนี้ไปดูอาจจะรกๆหน่อยยังไม่ถมดินแต่เราติดต่อ
เดี๋ยวถมดินคุยเรียบร้อยแล้วครับ
เราติดต่อกับคนรับถมไปหมดละ
วันนี้ก็เลยแถมกล้วย กับ
อืม
หน่อไม้ให้ลุงเด่นไป
อืมได้หน่อไม้มาละ
อืม
อืม ย่างก็รสชาติดี
ครับครับ
ย่างแบบแห้งๆแบบ ปกติมันต้องย่างด้วย โอ่งอะไรเงี้ยถึงจะได้ถึงจะได้ให้มันแห้งอย่างนี้นะ
อืม
ย่างให้เหลืองทองดีมาก
ไส้ก็ ไม่ขม อืม
อืม
ไม่ขม
อืมกับข้าวร้านนี้อร่อย
เพื่อนแนะนำมา
อืม เห็นเขาติดเขามาก๋วยเตี๋ยวกันนึกว่าลาบคนจะไม่เท่าไหร่ แต่ลาบเขาดีมากเลย
อืม
แล้วเขา
เมาะเมาะเมาะ
แล้วแล้วเขาแต่งร้านนะ แบบว่าเป็น ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยมันเย็นดีเนาะ มันไม่ร้อน
ครับ
นะ
เอาน้ำโรงเรียนวาง
ขอบคุณครับ
อ่ะ
หัวมันมือมาแดงมีแห้งง่ายลองชิมดู
มาอ๋อโรงเรียนเปิดนะรู้รวมตาม ของคล้าวนี่ผมอะ
ของกินคนเมืองเนอะนี่นะ
พอได้แต่บอกบอกบอกใครถนัดนักต่อได้เนี่ยของคาว
ดู ชิมดู
อืมลองดูต้องโรยมณีก่อนมี
อืม
อีเต็มก่อนต้องโรยเต็มก่อน
อืมอืมรู้หน่อย
แล้วน้ำน้ำนี่ล่ะกระเทียมหอมเจียวนี่ต้องอ๋อแล้วแต่ล่ะ
หวานแล้วแล้วแต่คนชอบ ผมว่าหวานแล้ว แบบนี้เลย
อืม
หวานหวานเนาะ
อืม
เข้มข้น
อืมอืม
ได้เยอะดีอ่ะอิ่มอ่ะ
ไม่หมดสองคน
หมดหมดอยู่ หิวข้าว
ทั้งหมดนะไม่หมดแล้ว
อืม หิว
ผมกินข้าวเช้ามาไง
อืม
อืม
ลาบลูซ่า ลาบควายอืม
หม้อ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 เห็นกูยัง
ลาบควายลู่หมู ย่างข้างในหมู
โอ้แต่ ไปเสียท็อปถ้าได้ดูคลิปนี่ตัวไม่กินตันนะเสียท็อป
อืม
เออพี่ท็อป
ชอบเตรียมตัวไปเอาป่าอยู่
อืม
ใครไปอยากกินลาบก็มีก๋วยเตี๋ยวขายเนี่ย
ส้มตำ
อืมตำ
ของเฮานี่สี่อย่างไม่ไหวกินสองคนเยอะหมด
เหมาะครับเหมาะ อืม ลาบควาย แบบบ้านๆดีอ่ะ แล้วได้เยอะเนาะ
ครับ
อืม
มาแล้วครับมาเที่ยวตำบลเหงาอำเภอเทิงนะครับก็ลองมาแวะชิมดูนะครับร้านลาบบ้านท่าข้ามนะครับก็ถือว่าเป็นร้านลาบที่ติดริมถนนรสชาติดีอาหารสะอาดครับนะย่างเนื้อมานี่แบบเหลืองๆเลยครับนี่สดลูสดลาบ
เนาะ
ได้ใจเลยครับมาสายเนื้อนี่ก็ลองมาชิมดูนะครับ ขอนี่เป็นยังไงน้อยซัดเข้าไปเลยนี่ลาบลาบนี่กุ้ยกำใหญ่ๆครับเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยซัดเข้าไป ขมอำลำนะครับหอมพริกลาบครับใช้ได้เลยกินกับข้าวเหนียวอุ่นๆนี่โอ้มันดีต่อใจครับนะ เรื่องลาบเรื่องลู่สู้บ่ถอยครับเป็นยังไงบ้างดูบรรยากาศนี่เลยนะกินไปก็เสิร์ฟน้ำกันไป น้ำจิ้มดี เนื้อย่างอร่อยครับสดกันไปแกงต้มขมก็ได้เรื่องอยู่ครับนี่ ซัดต้มขม เอาถ้วยลู่นี่แหละตักต้มขมครับทั้งขมทั้งหวานอ่าสดไปด้วยกันนะครับนะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยลุงเด่นจัดลาบอีกแล้วอืมคำใหญ่ๆครับ เหมาะขนาดเลยอ่ะเดี๋ยวเรานี่นี่น้อยน้อยเอาหน่อยเอาไส้ย่างหน่อยนี่ไส้ย่างหน่อยเนื้อย่างสันคอก็มีครับจิ้มเข้าไปน้ำจิ้มแจ่วแซ่บหลายครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าที่ของน้อยเบิ้มแปลงนี้ จะเป็นยังไงน่าจะ สมควรที่จะไปอยู่ไหมหรือว่าหน้าตาของที่ดินจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับมา ขออีกสักคำสองคำเอากินหมี่เล่นๆครับ สดกันเข้าไปเดี๋ยวมาดูนะว่ากินหมดแล้วเนี่ย จะหมดหรือไม่หมดวันนี้ที่แรกว่าจะไม่หมดนะแต่ลองชิมดูแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอขอสวยหน่อยครับเอาอีกรอบนึงรอบนึงลุงเด่นนะจัดไปเลยจวดเข้าไปนี่ ถ้าตอนเย็นๆนะมีอะไรสักจวดๆนะรับรอง แซ่บไล่ไปตามไปดูกันครับ มาดูร่องรอยความเสียหายครับ รสชาติเป็นยังไงก็เอาภาพ ประกอบอธิบายแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไง ตอนนี้ ไม่ไปแล้วมั้ง
ไหน ไปไหน
ไปดูพี่
อ๋ออืดล่ะ
อิ่ม
อิ่มน่ะ
อิ่ม
ก็ว่าหาว
พี่ก็ถามว่า
ว่าลุงเด่นมาครับมาครับ
มาครับมาครับมาครับนี่นะ ไม่ใช่
ใจมาเจ้ามาเจ้าเลยว่ะ
ดูน้องผม ดูน้องผม มาครับมาครับมาครับนะ โยโย่ ครับเอาไปกินไหมครับ
เอาอย่างมากินแรงอ่ะนั่น
เอาอย่างมากินแรง เอาอย่างมากินแรง ไป
มาครับ
เดินไปก็ได้นะเนี่ยถ้าอย่างนี้แต่ว่าต้องไปยูเทิร์นหน่อยเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าใครสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะที่
ครับ
เฮ้ยอยากได้แบบ เกษียณแล้วอ่ะอยากจะเอาแบบง่ายมาปลูกบ้านพักตากอากาศสักหลังหนึ่งติดน้ำอย่างนี้นะ
ครับ
ใกล้ ด่านใกล้ภูชี้ฟ้า
มีนี้ด้วยนะต้นอ่ากล้วยนะ
แต่ตอน
ถ้าจะเอาถ้าถ้าจะเอานี่ต้องรีบก่อนนะโทรมาบอกงั้นเดี๋ยวถมต้นกล้วยหมด
ผมผมเหอะปลูกไม้เอา
อ๋อ
แต่ว่าต้นไผ่อย่าตัดต้นไผ่อะสวย
อ๋อไม่ตัดเลยเหรอไม่ไผ่
เดี๋ยวไปดูครับ นี่มาดูครับถนนสีเลนแบบขับแบบสบายสวยๆสบายสบายถนนดีมากครับถนนเส้นนี้ ติดถนนสี่เลนติดลำห้วยนะ มีคาเฟ่อยู่ด้านข้าง มีหมู่บ้านอบอุ่นนะครับ
ห้วยทอนห้วยทอน
อืม
ห้วยทอนนี่น้ำไม่ท่วมนะโซนนี้นะ
ครับ
มันสูงสูงตรงนี้เป็นเนิน
ครับการันตีครับ
การันตี
อยากกินของป่าอยากกินอาหารแบบบ้าน
ๆนี่เมื่อวานเราก็มาแวะอุดหนุน
ๆใกล้ๆเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อดูว่าเนี่ยอยากกินอาหารแบบบ้านๆนะ
ของป่า
นี่ที่อยู่ตรงนี้เองนี่นี่นี่กอไผ่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่เขาขายแบบอาหารป่าอาหารแบบบ้านๆตลอดทั้งปี เมื่อวานมีน้ำปูมาซื้อนี่แหละน้ำปูห้าสิบบาทเมื่อวานนี่ สวัสดีครับ อันนี้ก็ครับ อ๋อเจ้าน้ำปูมาเถอะนี่ขายจะได้ครับนี่ จานละยี่สิบบาทเห็ดป่าครับกินได้แกงอร่อยสามจานยี่ห้าสิบเหมือนเมื่อวานมันก็มาใจกัน
สามจานห้าสิบเออเอาเอาเอาก็เอาจะกินหมดไหมเนาะ
ที่ไม่ดีนะเจ้า
อันกับอันก็ได้ปิกบ้านเนี่ยอัน
เจ้า
เออไปได้ขายของว่ะ เหลือเงินอยู่ร้อยหนึ่งพอดี เพิ่งซื้อของไป
นึกว่าจะซื้อน้ำปูให้พี่ห้องพี่น้อง
น้ำปูตะวันล้ำเนาะผมเอาไปตำน้ำพริกหม้อครับเอาไปถ่ายลงคลิปช่อง Family นี่หมดเนี่ยเก้าสิบบาท ช่วงเนี้ยมันก็จะมีแบบเนี้ยเขา ของป่าตามฤดูกาลครับมาขายอยู่จุดนี้แหละ นะ ใครมาก็นี่เลย
ตั้งแต่ปัญญาถนนมันนี่เฮ็ดบ่ไข่ผ่าก็
ฮะ
เฮ็ดบ่ไข่ออก
ตั้งแต่เขาทำถนนสี่เลนนี่
เจ้าถ้า
ทำไม
ถ้าจะไปต้นถนนละเฮ็ดนะกูปีนี่ป๊าดเนาะ
เอา ปีนี้เฉยๆมั้งปีหน้าก็เยอะแหละ
เนาะ
ครับ
แล้วกูปีเฮ็ดหอมบ่เจมนะสองปีนี้ซ้ำเฮ็ดหอมออกนัก
เอาเห็ดถอบออกเยอะอีก
เจ้า
เอ
เฮ็ดไหมบ่ค่อยออก
อนี่
อ๋อ
นี่เอาไปให้ยายทันเก่ง
อันนี้เฮดหอบ เฮดหอบบอกก้านะนี่
เฮ็ดหอมเป็นแบบนี้ไปเลยเนาะต้องเรียน
อันนี้ซ่อดอยนี่ก็ครับนี่
เจ้า
อ๋อ
เขาเจ้า
ซ่อดอยภูชีฟ้าเนี่ยนี่
ครับ
เออนี่ติดไปดอยบ้านเฮาเจ้า
ครับครับครับ
เขา
นี่เลยมาถึงแล้วครับ ถนนสี่เลนเด้อลืมเอาว่าจะเอาโดรนเอาโดรนมาลืม
ฝนฝนฝนมันตกก็แล้วก็อีกอย่างผมอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้มาตัดหญ้าเลยเดี๋ยวต้องให้น้ามาตัดให้ละ
ครับ ครับ โอเคโอเค
มีกล้วยแต่มีกล้วยแถมให้ลุงเด่นเป็นเมื่อกี้หลังรถ
จ้าจ้า จ้าจ้า ตอนนี้เรากำลังจะคือเจ้าของเก่าเขาถมที่มา ครึ่งหนึ่งแล้วแหละเหลืออีกประมาณเมตรกว่าเมตรเนี่ยเราเรากำลังจะติดต่อ ผู้รับเหมามาถมที่ให้แล้วก็มาปรับสถานที่ให้นะครับมีแม่น้ำกั้นอยู่สองฟากนะที่สวยทำเลดีครับ
ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่เนี่ย ผมไม่แพงเด่นรู้ไหม
ครับ
แถวบ้านผมเนี่ยสามร้อยห้าสิบนะรถหกล้อนะ
ครับ
อันนี้ สองร้อยกว่าบาท
อ่าดินที่นี่รถหกล้อดำละสองร้อยกว่าบาทครับ
สองร้อยกว่าบาท
นี่
สองถ้าเอา
มีต้นกงต้นกล้วยตรงนี้แต่ว่าเราก็จะถมหมดแล้วเราจะรื้อหมดแล้วถ้าเพื่อนๆมาอีกถ้าพี่ๆมาอีกรอบหนึ่งนะก็คือจะจะสูงกว่านี้ละ
เดี๋ยวให้มาดู
นี่นี่เราดูระดับถนนกับรถสูงประมาณเมตรกว่าครับ
เดี๋ยวให้มาดูไฮไลท์เนี่ยเดี๋ยวจะอุบเนี่ยลุงเด่นตามมาตามมาดูไฮไลท์นะไฮไลท์ไฮไลท์
เมตรหนึ่ง อ่า
ไฮไลท์
มาดูไฮไลท์หน่อย
ไฮไลท์นี่
อันนี้ผมชอบเมื่อกี้มาอยู่นี่ตั้งนาน
หน่อไม้ให้ไปแล้ว
นี่
นี่อ้อมเลยแม่น้ำ
ครับ
ไม่ไม่ใช่เป็นแม่น้ำใหญ่หรือที่ว่าน้ำ
เป็นเป็นลำเหมืองเนาะโอ้แล้วก็เย็นมาก
เป็นเป็นลำเหมืองแต่ว่าน้ำจะไหลจอกจอกตลอดปีเนี่ยลำเหมือง
นี่ ครับ
ลำเหมืองเฉยๆดูว่าน้ำท่วมไม่ท่วมนะครับเนี่ยตอนนี้เดือนตุลาวันที่เก้าเดือนตุลาเนี่ย
ครับ
ข้าว ข้าวเขาก็อันนี้อยู่
ไม่ท่วมครับถ้าท่วมไปท่วมไปถามชาวบ้านถามผู้ใหญ่บ้านถามร้านก๋วยเตี๋ยวถามร้านค้าได้เลยว่าท่วมไม่ท่วมมาเขาก็บอก
ไม่ท่วม ไม่ท่วม
ปีนี้มันมาหนักสุดแล้วถ้าท่วมก็ท่วมแน่นอน
ถ้าท่วมต้นกล้วยไม่เหลือต้นกล้วยไม่ทนไม่ไม่ทนน้ำอยู่แล้วเนี่ยต้นกล้วย
ครับ นี่คือลำเหมือง ลำเหมืองนี่จะอ้อมนี่ไม่ใช่เป็นแม่น้ำสายหลักนะครับเป็นลำเหมืองนะน้ำนี่ก็จะใสๆเลย ถ้าสมมติเราซื้อที่ตรงนี้นะครับ
นั่งตกปลา
สามารถทำศาลาลงไปกลางน้ำนะแล้วก็ตกปลาหรืออยู่ตรงนี้มันจะเย็นมากเลยไม่ร้อนเลยนะครับ
เนี่ยนั่งตกปลาอยู่
นั่งตกปลาได้ อ่าทำศาลาริมบ้านได้ครับนี่ น้ำเขียวใสและปลาธรรมชาติเนี่ยน้ำเนี่ยไม่มีบ่อบ่อเสียอะไรเงี้ยคือลำเหมืองธรรมชาติจริงๆสวยมากนะอาจจะไม่ต้องกลัวดินเจือนเดินสไลด์แล้วด้วยเพราะถมมานี่ก็อยู่กันมาเป็นสี่ยี่สิบสามสิบปีแล้วครับอยู่กันอย่างนี้
มีคันมีนี่
นะ
ป้องกันไว้แนวเรียบร้อย
จ้ะแล้วมาดูฝั่งนี้นะครับมาดูฝั่งนี้หน่อยอันนี้ก็คือ นี่ก็เป็นลำเหมืองลำเหมืองจะมาสู่ท่อนหลังบ้านพอดีเลยคือได้น้ำอ้อมสองด้านเลยแถมไม่พอนะครับถ้าเพื่อนๆมาทำบ้านตรงนี้นะทำโกดังหรือว่าทำ โรงแรมที่พักก็ยังได้นะครับตรงนี้ ทำรีสอร์ทก็ได้ นี่ทำศาลาเนี่ยลงไปกลางน้ำตรงเนี้ยโอ้โหตอนเย็นนั่งกินข้าวเอาจิเนื้อมาซอยจุเนี่ย
ใช่ใช่ผมว่าผมว่าเหมาะที่เหมาะเลยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับใครใครดูคลิปนี้นะ
ครับ
โดยโดยเฉพาะทำบ้านพักต่างอากาศ
ครับ
ตรงเนี้ย ดอยดอยดอยตรงเนี้ยที่ว่าเลยตรงนี้ไปเนี่ยเห็นยอดอยู่ลุงเด่นเนี่ย
ครับ
ภูชี้ฟ้าแล้วครับ
ตอนนี้ทำตึกแถวก็น่าจะสี่ห้อง
ภูชี้ ภูภูชี้ฟ้าแล้วเนี่ยตรงเนี้ยไปภูชี้ฟ้าทำบ้านต่างอากาศนี่สวยมากเลยเนี่ยลุงเด่นคือตื่นมาอ่ะอยู่อยู่มุมนี้นะมองเห็นภูชี้ฟ้า
ถ้ามันสูงนะ
เออเนี่ยมองเห็น
เออถ้าเราทำบ้านนะ
เห็นเห็นเห็นเนี่ยเห็นเห็นไหมครับเห็นยอดเห็นยอดภูชี้ฟ้าแล้วข้างข้างหลังบ้านติดแม่น้ำ
อ่าเห็นเห็น ติดแม่น้ำ
ผมก็เลยกล่าวว่าเนี่ยถ้าอย่างนั้นผมก็จะเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้เสียภาษีอะไรเยอะแล้วผมปลูกต้นกล้วยไว้แล้วก็ซื้อทิ้งไว้นี่แหละแต่ตอนนี้หิวหน่อยช่วงนี้
ครับ
ร้อน
เนื้อที่หนึ่งงานหกสิบสี่ตารางวานะครับ เปิดราคามาที่ ผมบอกก็ได้เพราะว่าผมมาผม หกแสนเก้าหมื่น บาท
อ่ะ
หรือหกล้านหกล้านหกล้านหกแสนนะ
หกแสนหกแสนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะลุงเด่นวัน
อ๋อหกแสน ติดสี่เลนนะ
วัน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 นี้ลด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 ไปอีกอย่างหกแสนแปดก็พอ
ฮะ
อ่ะลดไปเลยหกแสนแปด
หกแสนแปดหมื่นบาทครับ
หกแสนแปดหมื่นหกแสนแปดหมื่นลดลดเลยจัดโปรจัดโปรจัดโปรไป
อ่า หกแสนแปดหมื่นบาท
แสนแปดหมื่นเดี๋ยวนี้จะเอาป้ายมาติดละ
ยังไม่พอครับแถมลาบอีกแถมลาบแถมลูกแกงอ่อมต้มขมส้มตำก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งมื้อจัดเต็มเต็มจุกจุก
พรุ่งนี้จะเอาป้ายมาติดแล้วนะครับหกแสนแปดหมื่นบาท
อ่า
อ่านะครับแล้วถมหกแสนแปดหมื่นนี่คือผมถมให้
ถมอีกนะครับคือนี่ยังไม่ถมนั้นยังไม่ได้เคลียร์นะ
อ่ายังยังไม่ถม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 นี่เลยถมสูง
หน้าหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่
ถมสูงหน้ากว้างประมาณยี่สิบกว่าเมตรยี่สิบสองยี่สิบสามนี่แหละ
ใครอยากเห็นว่าพิกัดอยู่จุดไหนนะเดี๋ยว add ไอ ดี ไลน์น้อยเบิ้มมาได้นะครับเอา
ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามแปดเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เบอร์โทรโทรมาสอบถามก็ได้ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
เจ็ดหนึ่งเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งเก้าสี่นะครับเป็นเบอร์โทรแล้วเป็น ไอ ดี ไลน์ add มาแล้วก็อยากเห็นตำแหน่งหรือว่า location ก็ และ ทักมาได้เดี๋ยวเราก็จะส่ง location ปักหมุดให้แล้วก็พี่พี่ก็ดูใน land map ได้ว่าเอ้ยมันมันอยู่ตรงไหนตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยถ้าข้าวโพดออกนะอีกเดือนหน้านี่เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวเรามี
อ่า
อี พี สองมาเราจะเห็นข้าวโพดสวยเขียว
ไม่น่าจะถึงเดือนหน้าแล้วครับ
ฮะ
ไม่น่าจะถึงเดือนหน้า
อ๋อ
อาทิตย์หน้านี้ก็น่าจะขายแล้วผมว่าราคานี้ติดถนนสี่เลนนะ
ติดถนนสี่เลน
อ่า
ติดถนนสี่เลน
ครับ
อืม
ติดถนนสี่เลนไม่น่าจะรอถึงเดือนหน้า
ลืมลืมมาโดนมาบินนะวันนี้เรามี
แล้วเนี่ยน้อยตรงนี้นั่งตรงนี้
เย็นเลยเนี่ย
เย็นมากแล้วดูดูลมครับ เนี่ย
หน่อไม้ก็มีให้เนี่ยเพิ่ง
หน่อไม้ผมก็ตัดไปแล้วเมื่อกี้
กล้วยก็มีหน่อไม้ก็มีเนี่ยปลูกมาเนี่ย
อ่า
แถมให้
นี่นะเอาทำศาลาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะโอ้โหเกษียณมานะ
ซื้อแต่เชือกมาเนี่ยมาเอาเนี่ยทำคันเบ็ดได้เนี่ย
อืม
สบายเนี่ย
เกษียณมานะบรรยากาศอย่างนี้นะ
กล้วยก็มี
ติดเหล้าแน่นอน
ร้านลาบ
อากาศมันดี
เราก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย
แล้วลาบเนี่ยอยู่ตรงนี้เอง
เรียนไป
อ่าหรือไม่เกษียณหรือว่าอยากจะเอามาทำ อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะทำโกดังทำโรงงานเล็กๆก็ได้มันหน้ามันกว้างครับมันสบายสบายเลยเนี่ยตั้งแต่ต้นกล้วยนี่นะ
ครับ
จนสุดเนี่ยนะก็กว้างครับ
แล้วก็เน้นย้ำเลยนะลุงเด่นอันนี้ เอฟ ซี ครับไม่ท่วมนะผมการันตีเลยนะถ้าท่วมเนี่ยผมคืนเงินแล้วแถมค่าเสียเวลาให้อีกสองแสน
อืม
คือถ้าท่วมเพราะว่าปีนี้ที่ว่าน้ำท่วมหนักของเชียงรายนะครับ
เทิงก็ท่วมหนัก
เทิงก็ท่วมหนักแต่ดูต้นกล้วยนะครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งถ่ายเดือนเดือนนี้
ไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ไม่ท่วมการันตี
ไม่ท่วมแน่นอน
เราเราไม่ต้องการันตีให้ลูกค้าหรอกเพราะว่าถ้าเขาจะซื้อเดี๋ยวเขาก็ไปสืบเอง
เดี๋ยวเขาก็ไปถาม กลัวกลัวว่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วเสียเวลาเราเราเราไม่มีหรอกอันนี้
ไม่เอาไม่เออแต่การันตีให้ว่าไม่ท่วมครับนะ
เพราะว่าผมบอกไว้ว่าผมก็ซื้อที่ปีนี้ผมซื้อไว้เยอะ ที่ท่วมก็มีนะครับผมผมก็ได้รับผลกระทบที่ท่วมผมก็มีแต่ผมไม่ได้มาลดลงขายนะครับผมก็ซื้อเก็บไว้ซื้อไว้ทำนาอะไรเนี่ยครับแต่อันนี้มันไม่ท่วมแน่นอน
อืม ครับ อืม ครับผม
โอเคการันตีครับ
ไป
สนใจเข้ามาดู
ได้ได้เบอร์โทรแล้วใครสนใจก็
ได้
add ไอ ดี ไลน์คุยกับน้อยได้ครับว่าอยากจะเอาแปลงไหนแปลงไหนจะเอาเท่าไหร่
ไปนี่ไม่ท่วมแน่นอน
นี่ หน้ามันกว้างนะน้อยหน้ามันอยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะต้นมันนู่นน่ะแล้วสุดนู่นน่ะ
คือในในในใบอะผมบอกเลยอย่างเงี้ยครับคือในใบโฉนดนะครับมันก็คือหนึ่งงานกับหกสิบสี่ตารางวาแต่มันจะมีเขาเรียกว่าพื้นที่งอกอ่ะ
อืม
พื้นที่งอกอันนี้มันเกินแน่นอนผมว่าราวๆสองงานแต่อันนี้คือนับตามเอกสารนะครับ
อ่า
ตามจริงเลยนะไม่น้อยกว่าหนึ่งงานหกสิบสี่ตารางวาแน่นอน
นู่นน่ะแล้วก็ดูดิเดินมาทางนี้เนี่ยนี่ก็ติดน้ำด้านนี้ติดน้ำหมดเลยจะทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเปิดร้านอาหารก็ได้ครับทีนี้
อ๋อลืมลืมบอกไปอีกนิดนึงก็คือที่แปลงนี้เนาะเจ้าของเก่าเขาจำนองกับ ธนาคารไว้นะครับวงเงินประมาณหนึ่งล้าน นะแต่ว่า
พูดง่ายๆเข้าเข้าจำนองธนาคารได้เป็นล้านนะ
ได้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 ล้านล้านล้านกว่าอีกอ่ะ
ครับ
ครับแต่
ที่ตรงนี้ก็คือถ้าจะไปเข้าธนาคารน่ะ ก็คือ ล้านกว่าเฉพาะที่นะเพราะมันติดสี่เลนครับ
อันนี้ที่โฉนดนะก็คือซื้อขายโอนกันได้ไม่ใช่ว่าเป็นสปกนะครับ
อ่า ครับผม
อ่าครับไม่ใช่แล้วก็พอดีว่าเป็นของผมเองผมก็หั่นราคาราคาขายเองนี่แหละครับ
อ่า จัดไปใครสนใจ
จะไปซื้อ รู้ไหมลุงเด่นว่า จะไปซื้ออะไรก็
ซื้ออะไร
ของเล่นเห็นลุงเด่นมีแล้วไงอาจจะไปซื้อเรือค่อยว่ากันอีกทีนึง
อ่า
นะขอขอขายก่อนขอขายก่อนก็แล้วกันมีเยอะแล้ว
นี่นี่ติดสี่เลนติดสี่เลนมีบ้านใหญ่มีโรงงานอยู่ข้างๆนี่
ที่เรากินเนี่ยอันนี้ อี พี ต่อแล้วป่ะกินเนี่ยเนี่ยร้านลาบลู่อ่ะ ที่เรากินเมื่อกี้นะ
นี่ นี่อยู่ใกล้ๆเดินไปร้านลาบนี่ได้
ครับ
นะ สวยครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า
โอเคครับสนใจนะครับทักมาทักมา
ครับ
ตามที่ ไอ ดี ที่บอกไว้
ราคาดี
ราคานี้
พิเศษให้เดี๋ยวปักหมุดให้ครับผม
แล้วเดี๋ยวไม่เกินหนึ่งเดือนแหละสองประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละตอนนี้จองคิวไว้เรียบร้อยละเดี๋ยว ผม
ผม
สวยแน่นอน
สวยแน่นอน
เนรมิตให้
ไปเจอ อี พี หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับเจอกันครับ